สำหรับช่วงแรกของ isci วันนี้ เรามีวิธีการดับเทียนที่ไม่เหมือนใคร ไม่ต้องใช้การเป่าหรือพัดให้ดับ ส่วนช่วงที่สองเราจะพามารู้จักกับสัตว์ที่มีงวงที่ไม่ใช่ช้างครับ สวัสดีครับ พบกับผมดรนิกธีรชัยพรสินศรีลักษณ์กับรายการ isci ความฉลาดแบบยกกำลังสอง ท่านผู้ชมทางบ้านเวลาจะดับเทียนทำยังไงครับ ปกติเราจะใช้วิธีเป่าหรือพัดให้เทียนดับใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมมีวิธีแปลกๆใหม่ๆนี่จะมาแนะนำกันครับ เดี๋ยวไปดูกัน ดูนะครับ ผมจะมีวิธีการดับเทียนนะครับ โดยที่ไม่ต้องเป่าหรือว่าพัดให้ดับ โดยที่ใช้น้ำนะครับ ตรงนี้ โดยในการเทน้ำไม่ให้น้ำเนี่ย หล่นออกมาจากในขวดนะครับ ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมล่ะครับ มหัศจรรย์ไหมครับ เราสามารถที่จะดับเทียนโดยไม่ต้องเป่าหรือว่าพัดให้ดับเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็มีเทียนไขอยู่หนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็มีแก้วที่ใช้ในการบังลมนะครับ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูที่เราเทอยู่ในขวดแก้ว มีผงฟูหรือว่าเบกกิ้งโซดานะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราจะผสมผงฟูหรือว่าเบกกิ้งโซดานี้นะครับ ลงไปในน้ำส้มสายชู ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น กรดแล้วก็ด่างนี้จะเกิดปฏิกิริยาทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมานะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะหนักกว่าอากาศนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะลอยตัวลงอยู่บนพื้นผิวของ เบกกิ้งโซดาจะทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูนะครับ เกิดเกลือโซเดียมอะซิเตตแล้วก็กรดคาร์บอนิกซึ่งไม่คงที่ก็จะแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี่เองนะครับ มันน้ำหนักมากกว่าอากาศโดยทั่วไปเราก็จะค่อยๆเทแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยลงไปในขวดแก้วนี้นะครับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีน้ำหนักมากกว่าก๊าซออกซิเจนก็ จะไปแทนที่ก๊าซออกซิเจนก็จะเห็นได้ว่าทำให้เทียนเนี่ยนะครับดับ เห็นไหมล่ะครับมหัศจรรย์ไหมครับเราสามารถที่จะทำให้เทียนดับได้โดยไม่ต้องเป่าหรือว่าพัดได้เลยนะครับ หลักการในการดับไฟด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คุณผู้ชมนึกออกไหมครับว่าเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ในถังดับเพลิงไงล่ะครับเราสามารถบรรจุถังดับเพลิงด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งนำไปใช้ประโยชน์ได้ในการดับไฟไงล่ะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงแมลงชนิดหนึ่งซึ่งมีปีกที่มีสีสันสวยงามต้องตาต้องใจของนักนิยมสะสมแมลงกันเลยนะครับแมลงที่ผมพูดถึงนั่นก็คือผีเสื้อนั่นเองครับ แผ่นปีกของผีเสื้อจะประกอบไปด้วยเกล็ดสีเล็กๆเรียงซ้อนกันแบบกระเบื้องมุงหลังคาเกล็ดสีเล็กๆเหล่านี้เมื่อดูด้วยตาเปล่าจะเห็นเป็นผงสีต่างๆซึ่งจะหลุดติดมือออกมาเมื่อเราจับปีกของผีเสื้อนะครับ งวงของผีเสื้อจะอยู่ข้างใต้ของส่วนหัวใช้ดูดอาหารเหลวพวกน้ำหวานดอกไม้และของเหลวอื่นๆงวงจะม้วนเป็นวงคล้ายลานนาฬิกาเวลาไม่ได้ใช้และจะคลายเหยียดออกเวลากินอาหารนะครับ ผีเสื้อมีอยู่สองจำพวกด้วยกันนะครับก็คือผีเสื้อกลางวันหรือที่เราเรียกว่า butterfly นะครับแล้วก็อีกพวกหนึ่งก็คือผีเสื้อกลางคืนที่เราเรียกว่า moth นะครับผีเสื้อกลางวันเนี่ยจะมีสีสันของปีกที่มีความสวยงามมากกว่าผีเสื้อกลางคืนนะครับ และที่บอกว่าผีเสื้อเนี่ยมีงวงนี่เป็นจริงนะครับเพราะว่างวงนั่นก็คือสิ่งที่ผีเสื้อใช้ในการดูดน้ำหวานนั่นเองนะครับ ความสวยงามและความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติพวกเราจะต้องช่วยกันดูแลรักษาเพื่อให้คงอยู่เป็นนานๆนะครับถ้าคุณผู้ชมทางบ้านมีคำถามหรือคำติชมสามารถที่จะส่งอีเมลมาได้ที่
isci at thaipbs dot or dot th.
สำหรับเรื่องราวสนุกๆและความรู้ใหม่ๆสามารถพบกับผมดรนิกธีรชัยพรสินทรีลักษณ์และรายการ isci ความฉลาดแบบยกกำลังสองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ